สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ SkyRocket CH เหมือนเดิมนะผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะแล้วก็วันนี้อยู่เกม Broke Protocol ด้วยครับผมซึ่งอ่าก็มีคนคอมเมนต์มานะครับผมว่าอ่าสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟหน่อยนะครับผมก็คือว่าบางคนเนี่ยสมัครอ่าสมัคร ไอ ดี ไม่เป็นนะผมสร้างตัวไม่เป็นนะเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็เดี๋ยวผมจะสมัครให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่าโอเควิธีปรับภาษาไทยผมก็ได้บอกไปแล้วนะ อ่า ก็กดไปที่ setting แล้วก็ตรงนี้นะครับผม วิธีปรับภาษาไทยเนาะ ก็วิธีการสมัครเลยก็คือเข้าไปในเซิร์ฟนะผม เอาเซิร์ฟที่เราอยากเล่นนะ สมมติผมเอาเป็นเซิร์ฟอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเซิร์ฟนี้แล้วกันเนาะ ก็วิธีสมัครแล้วผมกดเข้าเริ่มเซิร์ฟนะ แล้วก็มันจะโหลดหน้านี้ก่อนนะครับผม มันจะโหลดสักแป๊บหนึ่งเนาะ อ่า พอมันโหลดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นนะครับผม อ้าว อันนี้ผมทำเอานะ เซิร์ฟเขาน่าจะเข้าไม่ได้เนาะ เซิร์ฟน่าจะล่ม โอเค เดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟอะไรดีล่ะ เอส เอฟ นี่แล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวเข้าเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม อ่า มันก็จะมีสามคำนี้นะ ซึ่งพอเวลาเปลี่ยนภาษาไทยแล้วเนี่ย ไอ้สามอันเนี้ยมันก็ยังไม่ไม่เป็นภาษาไทยนะครับผม ก็เราให้กดอันกลางนะผมเพื่อสมัครก่อนนะ แล้วค่อยกดล็อกอินเนาะ ก็เป็น register ก่อนนะครับผม อ่า พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะให้เราเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวละครได้ตามปกติเลยนะครับผม อ่า เราอยากเป็นอะไรก็สามารถปรับได้หมดเนาะ โอเค อย่างแรกเนี่ย ช่องแรกเห็นไหม ที่เป็นชื่อผมนะ ให้ใส่ชื่อที่เราต้องการนะผม ชื่อตัวละครเนาะ แล้วก็อย่างที่สองนะผม เป็น ไอ ดี นะ เป็นรหัสผ่านนะครับผม อันนี้เราต้องจำไว้ด้วยนะ ถ้าเราจำไม่ได้แล้วเราไป อ่า เผลอลบเกมหรือแบบเผลอลบไปตัวหนึ่งเนี่ย คือเราก็ไม่สามารถเข้าได้นะผม มันต้องรหัสผ่านต้องถูกด้วยนะ แล้วก็ชื่อตัวละครก็ต้องถูกด้วยนะผม ถูกทุกพยางค์นะ การเว้นวรรคอะไรแบบนี้นะผมต้องถูกทั้งหมดเนาะ ก็การสมัครก็มีเท่านี้นะครับผม แล้วก็กดคำว่า go เนาะ อ่า พอเรากด go ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเข้าเกมไปเนาะ แล้วทีนี้เนี่ย พอเวลาเราจะเข้าเซิร์ฟอีกทีหนึ่งเนี่ย พอเวลาเราเลิกเล่นแล้วเราอยากจะกลับมาเข้าเซิร์ฟ เราไม่ต้องกดไอ้ตรงนี้นะผม ไม่ต้องกดตรงกลางละ เราก็กดล็อกอินแทนเนาะ อ่า แล้วมันก็จะเป็น ไอ ดี ของเราให้เลยนะผม แล้วก็กด go แค่นี้เนาะ เราไม่ต้องไปกดอันกลางใหม่นะครับผม ไม่ต้องกดสมัครใหม่นั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆเลย ตรงนี้ก็คือการสมัครตัวละคร อันนี้ก็คือการล็อกอินเข้าสู่ตัวละครที่เราสร้างไว้ในเซิร์ฟนี้นะครับผม อ่า ก็ตัวละครเนี่ย หรือว่ารหัส ไอ ดี เนี่ย มันจะไม่ไปเซิร์ฟอื่นนะครับผม สมมุติของเนี่ย ของที่เราเล่นไว้ฟาร์มไว้เซิร์ฟนี้นะครับผม เงินมันก็จะไม่ไปเซิร์ฟอื่นเนาะ ถ้าคุณจะเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ย คุณก็ต้องสมัครใหม่เหมือนเดิมนะครับผม ก็คือต้องกดสมัครอันนี้ใหม่ แล้วก็กด go ไปเลยนะครับผม อ่า กดใส่รหัสอะไรเรียบร้อยปุ๊บกด go แล้วพอเวลาเราเลิกเล่นแล้วเราจะเข้าใหม่ก็กด login แค่นี้นะครับผม ก็ทำแค่นี้เลยเนาะ ก็ตามนี้นะครับผมอ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะผมถ้าอยากให้สอนอะไรอีกก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ